สวัสดีครับ วันนี้ร้านแต่งรถ Thenineauto นะครับ รีวิวเป็นชุดแต่ง Yaris Mc สองพันยี่สิบ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยกันเลย ตัวนี้เป็นตัวรถรุ่นตัวสปอร์ตนะครับ นี่นะฮะ ด้านหน้านะครับ จากค่าย Kx Sport นะฮะ ชุดนี้ ด้านข้างนะครับ ด้านหลัง สวยๆหล่อๆเลยนะครับ ซ้ายเป็นตัวท่อนะครับ ซ้ายขวาตัดด้วยเส้นแดง ตรงกลางจะเป็นตะแกรงนะครับ เพิ่มดีไซน์มิติสวยงามมากขึ้นนะฮะ นะครับ สปอยเลอร์สีดำตัดเส้นแดงนะครับ หล่อเนียบสุดๆนะครับ ชุดนี้นะครับ จบไปคัน แต่งรถสวยๆติดต่อมาได้เลยนะครับ ร้านแต่งรถ Thenineauto สวัสดีครับ